สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อลูกเป็นขอถามเรื่องวิปัสสนาอีกวันนี้ขอถามสองสามข้อคือว่า อารมณ์อื่นมาอารมณ์โกรธถ้าสมมติว่า อารมณ์อื่นมากระทบนี่โกรธลูกลูกวันเพ็ญจะทำยังไง
เรื่องอารมณ์โกรธ ก็ต้องถามว่าใครโกรธ เราโกรธหรือนามมันโกรธ หนูต้องรู้เท่าทัน ถ้าไปคิดว่าเราโกรธก็แสดงว่าตกไปจากอารมณ์วิปัสสนาแล้ว ก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยมนสิการว่าโกรธนี้ไม่ใช่เราเป็นนามโกรธ มนสิการใจว่านามกำลังโกรธ รู้ว่านามโกรธไม่ใช่เราโกรธ นั่นจึงจะถูกต้องนะ อ่าตกลง จบแล้วนะครับคำตอบนะเทียบข้องกัน กับอารมณ์โกรธเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้ แต่ให้รู้ว่าอารมณ์ที่โกรธนั่นนะเป็นนาม นามมันโกรธไม่ใช่เราโกรธ นะเราไปยึดว่าโกรธนี่เราโกรธก็แสดงว่าตกจากอารมณ์วิปัสสนาไปแล้วนะ